สิบเจ็ด วิธีพัฒนาสมองให้เป็นอัจฉริยะ หนึ่ง ฝึกคิดเชิงวิพากษ์ ตั้งคำถามกับข้อมูลที่ได้รับ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆจนกว่าจะมีเหตุผลรองรับ ถามคำถามกับสิ่งที่เห็นหรือได้ยิน เช่น ทำไม จริงหรือ มีหลักฐานไหม เป็นต้น สอง อ่านหนังสือเป็นนิสัย ยิ่งหลากหลายแนวสมองยิ่งได้เรียนรู้หลายมิติ เช่นวิทยาศาสตร์ ปรัชญา นิยายคลาสสิก เพราะจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และเพิ่มคำศัพท์ความเข้าใจเรื่องโลกและมนุษย์ สาม จดไอเดียทุกวัน ฝึกให้สมองคิดเป็นระบบและสร้างสรรค์มากขึ้น เขียนไอเดียแม้จะดูแปลกก็ตาม เช่น ให้เขียนไอเดียทุกวันที่คุณคิดออก ต่อมาฝึกเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน เพราะเป็นเหมือนเป็นการออกกำลังสมอง สี่ ฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิจะช่วยให้เรา ลดความฟุ้งซ่านเพิ่มสมาธิและความจำระยะยาว เพิ่มความสามารถในการจดจ่อและลดความเครียด ทำให้สมองรับข้อมูลได้มีประสิทธิภาพขึ้น ห้า ออกกำลังกายเป็นประจำ โดยเฉพาะการออกกำลังแบบแอโรบิก เช่นเดินเร็ว ว่ายน้ำ เพราะการออกกำลังกาย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และเพิ่มสารสื่อประสาทที่ดีต่อสมอง งานวิจัยชี้ว่าช่วยเพิ่มความจำ ความคิดสร้างสรรค์และอารมณ์ดีขึ้น หก นอนหลับให้เพียงพอ สมองซ่อมแซมตัวเอง และจัดระเบียบความทรงจำตอนคุณหลับ การนอนคือช่วงที่สมองจัดระเบียบ ข้อมูล ถ้าคุณอดนอนสมองจะเชื่องช้า ขาดสมาธิและตัดสินใจผิดพลาดง่าย เจ็ด เรียนรู้ทักษะใหม่เสมอ เช่นเล่นดนตรีใหม่ๆ เรียนภาษา เล่นหมากรุกหรือแก้ปริศนา เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วย กระตุ้นการสร้างเครือข่ายสมองใหม่ๆอยู่เสมอ แปด เล่นเกมฝึกสมอง เช่นหมากรุก เกมปริศนา เสริมการคิดวิเคราะห์และความจำ อีกทั้งยังช่วยช่วยกระตุ้นการคิดเชิงตรรกะ และการตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น เก้า พูดคุยกับคนเก่ง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทำให้สมองได้ฝึกคิดในมุมใหม่ ช่วยขยายขอบเขตการมองโลก และฝึกการสื่อสาร ได้แลกเปลี่ยนมุมมอง และขยายขอบเขตความคิด สิบ ฟังพอดแคสต์หรือดูวิดีโอสารคดี ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กับสมอง เพื่อให้สมองได้รับสิ่งใหม่ๆ และเพิ่มประสิทธิภาพการรับรู้มากยิ่งขึ้น สิบเอ็ด ตั้งเป้าหมายในชีวิต สมองจะมุ่งเน้นและโฟกัสได้ดีขึ้นเมื่อมีจุดมุ่งหมาย ดังนั้นจงตั้งเป้าหมายในแต่ละวันของคุณ เพื่อที่สมองของคุณจะได้ฝึกทำงานในทุกๆวัน ในการชนะเป้าหมายเล็กๆในชีวิตในแต่ละวัน สิบสอง ฝึกใช้มือข้างที่ไม่ถนัด เช่นแปรงฟันหรือเขียนหนังสือด้วยมือซ้าย ถ้าถนัดขวา ช่วยกระตุ้นสมองซีกตรงข้ามให้ทำงาน อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สิบสาม วางแผนและทบทวนสิ่งที่ทำ ฝึกการคิดล่วงหน้า และการประเมินผลย้อนหลัง การวางแผนงานไว้ล่วงหน้า เป็นการช่วยสมองให้ทำงานอย่างเป็นระบบ และมีแบบแผนไว้ล่วงหน้า และส่วนการทบทวนสิ่งที่ทำ หรือการประเมินผลย้อนหลัง เป็นการทบทวนการทำงานให้ดียิ่งขึ้น สิบสี่ จำกัดการใช้งานโซเชียลมีเดีย เพื่อลดความเครียดของสมองลง และลดให้สมองมีสมาธิที่สั้น เพื่อที่จะไม่ให้ข้อมูลล้นเกิน สิบห้า ฟังเพลงคลาสสิกหรือดนตรีที่ช่วยกระตุ้นสมอง มีงานวิจัยชี้ว่าช่วยเพิ่มสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ การฟังดนตรีคลาสสิกช่วยให้สมองผ่อนคลาย และยังเป็นการช่วยให้สมองตื่นตัวได้ดียิ่งขึ้นด้วย สิบหก บริหารสมองด้วยเทคนิค ภาพวาดในสมองหรือการเชื่อมโยงข้อมูล ใช้เทคนิคช่วยจำเชิงภาพ และเชื่อมโยงเพื่อพัฒนาความจำขั้นสูง จะช่วยให้สมองคิดอย่างมีแบบแผน และเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น สิบเจ็ด กินอาหารบำรุงสมอง สมองก็ต้องการสารอาหารที่บำรุงสมองเช่นกัน เพื่อให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เช่นบลูเบอร์รี่ วอลนัท ปลาแซลมอน ชาเขียว ดาร์กช็อกโกแลต สิ่งเหล่านี้ล้วนมี สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดไขมันที่ดีต่อระบบประสาท แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ